ลงสูงเลยครับไม่เห็นครับ เนี่ยถุงหนึ่งเยอะไม่เยอะไหนดูเนื้อหน่อยดิ
น่าจะได้ ใช่ มันก็ใช้ได้อะ
ไหนเขาแกะเนื้อให้ดูหน่อยเนื้อเป็นไง
เนื้อแห้งนะเนื้อแห้งดีจังเลยนะ
แต่ก็ทำไปหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยทำแบบในสวนผลผลิตในสวนของตัวเองไงปีแรกปีแรก
สวยมาก
สวยไหม อ่ะ
รสชาติ
เป็นยังไง
หวาน
เว้ยเม็ดมันเหี่ยวแล้วได้
หอม
ได้แล้ว
ได้มาแล้ว
รสชาติเหมือนอะไรอะ
เหมือนทุเรียน
อ่าเห็นไหม
คล้ายๆทุเรียนคล้ายๆลิ้น
<laughs> เขาเรียกว่าไม่เป็นแถวไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นส่วนเป็นสัตว์ไม่เป็นส่วนใคร โซนใครโซนมันเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นไง
อืม คือผสมผสานจริงๆอ่ะต้องบอกว่า
ใช่
โอเคพัด
สวัสดีครับผมพอดบ้านสวนวาสนาดีนะครับวันนี้จะพามาเก็บลำไยคริสตัลนะครับหญ้าเก็บไปแล้วเออ
อ่าแนะนำอีกคนหนึ่งครับอันนี้คือเจ้าของสวนครับ
พูดอะไรล่ะของสวนว่าพูดอะไรอ่ะ
คุณแม่ ฮะ
เจ้าของสวนเนี่ยเหรอเป็นคนทำแต่ไม่ใช่เป็นคนขาย
เป็นคนทำแต่ไม่ใช่คนขายชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เป็นเป็นคนทำแต่ไม่ใช่ค่ะ วาสนาดี
อ่าคุณวาส
วาสนาดีชื่อชื่อนะชื่อนะชื่อคนนะ
คุณวาสนานะฮะ
ชื่อคนก็วาสนา
อ๋อชื่อคนก็วาสนาแล้วดีมาจากไหน
ดีมาจากลูกถ่าย
รูปถ่าย
คลิป
ไม่ใช่ดีมาจากปูไอ้ตาปูปูสังปูสังหลวงปู
อ๋อ <laughs> เออสังเออตาตา
ตาตาสังสังของหลวงตา
ตูมันทำไมออกแดงล่ะ
<laughs> เลือกเป็นในนี้ดีกว่าลูกเล็กๆก็ไม่ต้อง
ใช่
ลูกใหญ่ๆหน่อยอ่ะ อ่ะลอง
ยังไง
นู่น
โน่นอ่ะมานู่นมาเงี้ยปีแรกปีแรก
เนื้อสวยมาก
สวยไหม อ่ะ
รสชาติ
เป็นยังไง
หวาน
เว้ยเม็ดมันเหี่ยวแล้วได้
หอม
ได้แล้ว
ได้มาแล้ว
รสชาติเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนทุเรียน
อ่าเห็นไหม
คล้ายๆทุเรียนคล้ายๆลิ้นจี่
<laughs> รสชาติผมจะแดงคล้ายลิ้นจี่ อันแน่พอเก็บตบเลยอ่ะ
อร่อยหวานหอม
อืม
อืมอร่อย
อ่ะเลือกเก็บแล้วครับอันนี้ก็
เหมือนทุเรียนใช่
เหมือนทุเรียนใช่ไหม
เหมือนทุเรียนอยู่
เนื้อเยอะด้วยบางลูกเนื้อเยอะกว่าที่ซื้อมาอีก ซื้อมาชุดก่อนสีม่วงโลแล้วตั้ง ครึ่งกิโลซื้อมาแปดร้อยไงวะ
แปดร้อยครึ่งกิโลสีม่วงมันพันห้าตอนนั้นนะโลละพันห้า
เออ เออได้สีม่วงมาปลูกได้ ได้ปลูกไปหกเจ็ดต้นมั้งมันตายเยอะ
อืม
เออมันออกผิวก้าผิวแดงแต่ผิวอย่างเงี้ยหนูแต่ผิวอย่างเงี้ยแก่แล้วเนี่ย พี่อ้อยบอกแก่แล้วจะขอมึงได้ขอเม็ด พี่อ้อยมันพาคนตับย้อยเข้ามาดู
อืม
โอ้ยช่อดอกมันทะลุโป้ง
<coughs>
นี่นะ สีแดงๆสามลูก ตอนนี้ปกติมันจะดกมากเลยนะมันร่วงหมด
นะโอ้โหว่าจะถ่ายคลิปดูดิแม่ไม่สนใจเลยแบบพอมันเก็บได้ปุ๊บแม่เก็บอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆอ่ะ
จะให้ดูอะไร ให้พอดไปคุยสิ
ก็ให้ดูว่านี่ไงเราว่าเราปลูกเราเนี่ยอันนี้คือปีแรกใช่ไหมแม่
ปีแรก
เบ็ดเสร็จเราปลูกมากี่ปีแล้ว
เจ็ดปี
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ด
ปีกุ้งตายปีละ
มาหกปีประมาณหกปี
หกปี
ห้าเขายังไม่หกเต็มอ่ะ
แต่มันเป็นดอกมาปีที่แล้วแต่มันไม่ติดลูก
ก็ปีที่สี่
อ่า
ถือว่าช้า
อ๋ออันนั้นยังไม่ได้หรอกหนูว่า
ช้ากว่าเกณฑ์ประมาณถือว่าช้ากว่าเกณฑ์ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่าที่อื่นเขาจะปลูกกันประมาณสองปีครึ่งครับก็เริ่มติดแล้วนะแต่ต้องบอกว่าลำไยคริสตัลเนี่ยคือมันเป็นผลไม้ เขตร้อนชื้นชอบความ ชุ่มชื้นมากกว่านะ
ตอนแรกเราไม่รู้ไง
เหรอ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้ประเภทไหนปลูกยังไง ใช้น้ำยังไง
อ่า
อ่าทีนี้เรามารู้ที่หลังเพราะต้นไม้มาเพื่อพร้อมกัน มาทีก็ปลูกทีมาทีก็ปลูกที
อ่า อ่า
มันก็เลยกลายเป็นของไม่พร้อมกันอยู่สับหว่างกัน ให้น้ำก็ไม่สม่ำเสมอ
อันนี้คือข้อเสียของเราที่เป็นปลูกต้นไม้แบบเขาเรียกว่าไม่เป็นแถวไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นส่วนเป็นสัตว์ไม่เป็นส่วนใคร โซนใครโซนมันเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นไง
อืม คือผสมผสานจริงๆอ่ะต้องบอกว่าถ้าแถวหนึ่งควรจะปลูกเหมือนกันใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่ นี่มันไม่ใช่แถวนึงนู่นชมพู่น้ำดอกไม้เน่า แถวนึงมีกี่อย่างอ่ะ อ่ะหนึ่ง องุ่น สองน้ำดอกไม้
อ่า สามท้อ
สาม ท้อ
สี่
สี่ทับทิมเหรอ
ทับทิม
แล้วก็ชมพู่น้ำดอกไม้แล้วก็ฝรั่งสลับกัน
แล้วก็มะม่วง
มันไม่เป็นโซนใครโซนมันไง
แล้วก็มะม่วง
แล้วก็มะม่วง มันก็เลยกลายเป็น สับสน
ก็เลยสับสนเหมือนกับต้นไม้เราต้องถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเหนื่อยเนาะ
ใช่
ดูแลเหนื่อย
เราเราไม่รู้ว่ามันต้นไหนต้องการแบบไหน
ต้องการน้ำช่วงไหน
ใช่ต้องการน้ำช่วงไหนและ
บางต้นสมมติบางต้นนะถ้าต้องการน้ำช่วงเดือนมกรา
ใช่
ก็ อาจจะเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าบางต้นน่ะอาจจะต้องงดน้ำเดือนมกราเพื่อให้ได้ดอกแต่ก็กลับได้น้ำไป
ใช่ ใช่ สมมติว่าอีตรงนี้ต้องการน้ำแต่มะม่วงไม่ต้องการน้ำแล้วนะก็ดันอยู่แถวเดียวกัน
อ่า อ่า
อพอเราให้น้ำลำไยให้น้ำชมพู่มะม่วงก็เป็นการส่วนเกินไม่ต้องการน้ำ
อ่า
เวลามะม่วงแก่ มะม่วงแก่แล้วพวกลำไยนี่ยังไม่ออก
ครับ
มะม่วงแก่เราต้องรดน้ำลำไยมะม่วงก็กลายเป็นฉ่ำน้ำ
อืม
น้ำเยอะไม่อร่อย
ไม่อร่อยอีก
ไม่อร่อย
นี่คือข้อเสียของการปลูกที่
ใช่
ปลูกมั่วๆที่เขาบอกปลูกมั่วๆผมเคยทำคลิปไปแล้วว่ามันเป็นผลดีหรือผลเสีย
ใช่
จริงๆมันต้องปลูก คือปลูกเยอะๆได้แต่ปลูกแถวใครแถวมันเนาะดีกว่า
มันต้องปลูกแถวใครแถวมันเราจะเราจะได้จัดน้ำให้มันถูก
ใช่
จัดปุ๋ยให้มันถูก
ตอนนี้แม่ก็เลยฝรั่งล่อสามแถวอะไรโค่นหม่อนออกไป โคนหม่อนเป็นร้อยกว่าต้นได้ไหม
ร้อยโอ้ยหมอนช่อมรอบแรกห้าสิบรอบหลังที่หกสิบ
หกสิบร้อยสิบต้น
ร้อยกว่าต้น
ร้อยสิบต้นแล้วลงฝรั่ง
ลงฝรั่งกิมจูแดงโอ้โหน้ำเข้าหมดเลยโพด
ไม่มีกิ่งหักด้วยนั้นอ่ะ
ไอ้นี่มันหงายโทษทั้งลูก ท่อหงาย
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
หมดเลย ที่จับแมงวันทองเห็นไหมนะเยอะเลยนะ เมื่อวานนี้สงสัยลมพัดมันขึ้นไง
นะก็มีชมพู่ อ่า หัวเชื้อใช่ไหมหัวเชื้อจับ
โน่นถุงนู้นเน่าหมดเลย หนมเชื่อมแมงวันทองอะชุดละร้อยชุดละห้าร้อยอะ
อันนี้อะไรอันนี้ อันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ชมพู่น้ำดอกไม้ไง
อ่าโอ้เน่าแล้วน้ำขัง
จะไปเอาเม็ดก็ไม่ได้ดู เน่า นู่นกระถุงนึงก็เน่านู่นก็เน่า
เน่าเยอะวันนั้นมาก็เน่าเยอะ
โอ้ เน่าเยอะเลย
น้ำ
แม่จะไปเก็บ
เรายังห่อไม่ค่อยเก่งด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ห่อไม่เก่งเราสุกแล้วเราไม่ได้มาดูมันไง
ไม่มีเวลามาเก็บ
นี่คือคือคือมันสุกได้ได้ได้โอกาสกินแล้วไง
อ่า
คนที่เราไม่มีโอกาสมาดูมันนะ
โอ้โหกัดเลยกัดเลยอ่ะดู กัดเลยครับ
อร่อยหวานหอม
น้องอร่อยมากเลยปีนี้
อยู่ใต้ต้นก็หอม สมกับที่เขาว่า
อยู่
ชมพู่น้ำดอกไม้หอมจริงๆอยู่ใต้ต้นก็หอม
แล้วปีนี้ลูกใหญ่มากผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับอายุมันด้วยใช่ไหม
เนี่ย ใช่ เห็นไหมเนี่ยมันเน่าหมดเลยมันสุกมันไม่ได้ว่าเรามาเก็บเนี่ย เอาไปเอาเม็ด ตายหาแล้ว
ตอนมาทำคลิปกับพอสก็กินไปเกือบยี่สิบลูก แล้วก็ลูกใหญ่ด้วย
เอาเม็ดไปเพาะ
อ่ะแล้วแม่เก็บอันนั้นหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้ยข้างบนยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยลำไยคริสตัลอ่ะ
จะโหนมาฉีกเลย
ฮะ
ต้องหาไม้มาสอยไม่ได้ ดึงลงไม่ได้เนี่ยมันยังไม่แดง
นะ
ยังไม่แดง
ยังได้อยู่
กิ่ง กิ่งบน กิ่งบนไม่นั่น กิ่งบนไม่กล้าโหนกลัวมันฉีก
เหรอต้องเอาบันไดมาเก็บอ่ะ
นี่นี่ลองกัดดูแล้วยังไม่ยังไม่เท่าไหร่
ลำไยคริสตัลอันนี้ลำไยคริสตัล
วันนั้นเขากัดสวนไหนว่าภาคใต้ เนื้อเนื้อก็พอๆกับของเรานี่แหละ เนื้อก็ไม่เท่าไหร่
มันก็เหมือนกันหมดแล้วจะภาคไหนเพียงแต่ว่ามันอายุมันต้องดูว่าอายุต้นมัน
ใช่
มันแค่ไหนอันนี้ของเราเพิ่งปีแรกเองแต่แล้วตอนเนี้ย
ใช่
รู้รู้สูตรบำรุงยัง ว่าต้องอะไรยังไงตอนไหนเนี่ย
ไม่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 ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เพราะเราเราเราคิดว่าเนี่ยมันเก็บหน้านี้แล้วออกออกดอกหน้าไหน เพราะเราต้องให้ปุ๋ยออกก่อนก่อนออกดอกหนึ่งเดือน
ออกดอกอะ ออกดอกตอนที่พอสถ่ายรูปให้ดูก็คือ
ตอนไหนวะ
อ่าปลายเดือนมกราวันที่ยี่
ใกล้ออกดอก
ยี่ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบเจ็ดมกรา
ไม่ก่อนออกก่อนออกก่อนมันจะเป็นจันทร์จะเราต้องให้ปุ๋ยก่อนเป็นจันทร์อย่างน้อยหนึ่ง
จันจันปลายปี
หนึ่งเดือน
จันปลายปีแสดงว่าต้องให้ปุ๋ยประมาณช่วงพฤศจิกา
ใช่ พอหมดฝนแล้วเราต้องให้ปุ๋ยเลย ดูแล้วอ่ะ
เออเออใช่มันต้องบำรุงข้ามปีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เนี่ยจริงจริงๆถ้าเก็บลูกได้อะแม่ก็ต้องให้ปุ๋ยแล้วนะแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยแม่จะแก้ปัญหายังไงอ่ะไอ้ไอ้ต้นแห้งเนี่ยมัน
นี่นี่นี่ ให้
มันเป็นด้วยดินเราหรือว่าเป็นลำต้นเราเป็นเชื้อรา
ไม่รู้มันจะเป็นด้วยลำไยหรือเปล่าเพราะมันจะเป็นเหมือนกันทุกต้นนะแทบแทบจะเป็นเหมือนกันทุกต้นเลยนะ
อ๋อ
มันมันเป็นอย่างนี้แต่มันไม่ตายนะ
ใคร อืมเนี่ยเนี่ยเก็บ
ต้นใหญ่มันก็ไม่ตาย
เขาบอกว่าดินไม่ดี
ไม่รู้สิ
ดินไม่ดีแล้วต้นมันแห้งๆ เนี่ย
น่าจะเป็นด้วยเพราะเราอ่อนบำรุงเพราะเราปีที่แล้วเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเราใส่แต่ขี้ไก่สองลูกเอาวางสองฝาข้าง
อืม อ่า
ปีนี้กะว่าใกล้จะหมดฝนแล้วเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้ามาใส่
อ่า
ต้องโรยให้รอบต้นฝนชุกๆในหน้าโรยเลยเนี่ย
อุ้ยมดเพียบเลยโอ้มดเยอะมาก
หมดเยอะ
โหได้เยอะไหมพอดโชว์หน่อย ดูครับ ถุงนี้น่าจะได้ประมาณ โลได้ไหมเนี่ย
โลได้ โลเนื้อ
ยกสูงๆหน่อย ยกสูงๆหน่อยครับไม่เห็นครับ เนี่ยถุงหนึ่งเยอะไม่เยอะ
น่าจะได้ โลนึงมัดนับแล้ว นับแล้วแต่ประมาณได้
กี่ กี่ลูก
ยี่สิบเอ็ดไงวะไม่ใช่
ยี่สิบเจ็ดลูก
ยี่สิบแปดลูก
ยี่สิบแปดลูก
ยี่สิบแปดลูกที่ซื้อมานะหนึ่งกิโลนะ
หนึ่งโลนะ หนึ่งกิโล
อืม
ประมาณยี่สิบแปดตีไปสามสิบอ่ะ
ยี่สิบแปดลูก นี่ตีว่าสามสิบมันจะแต่ของเขาจะลูกใหญ่กว่านี้หน่อย
อ่ะ อ่า
ลูกใหญ่กว่านี้ลูกใหญ่ของเรา
ไซส์คัดไซส์คัด
ใช่
ผสมเล็กๆบ้าง
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ยี่สิบลูกนี่ใหญ่แน่ๆอีกสิบลูกนี่อาจจะเล็กหน่อยแล้วกัดเอาเปาะเปาะเปาะอย่างนี้เลยเหรอ ไหนดูเนื้อหน่อยดิ
ใช่ มันก็ใช้ได้อะ
ไหนค่อยๆแกะเนื้อให้ดูหน่อยแกะแกะค่อยๆแกะเนื้อดูให้หน่อย เนื้อเป็นไง
เนื้อแห้งนะเนื้อแห้งดีจังเลยนะ
แต่ก็ทำไปหลายคลิปแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยทำแบบในสวนผลผลิตในสวนของตัวเองไงคือรอบเนี้ยในสวนของตัวเอง
เนื้อแห้งมากนะเนื้อไม่ใช่ว่าเนื้อบางนะ เนื้อแห้งนะ
เม็ดอย่างเงี้ยเม็ดต้องรีบไปเพาะมันเนี่ย
ใช่เพาะไม่เพาะเลยนะ
เหรอ
ที่มาที่เขาส่งมาให้เนี่ยพอกินหมดแม่ก็เพาะเลย
อ๋อ
ไม่เกินสิบห้าวันขึ้นเลย
ไม่เกินสิบห้าวันขึ้น
อืม
อ่า
ไปดูลำไยปิงปองกำลังออกช่อเลย
อันนี้นิ่งอ่าอ่าพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย ไปนำหน้าแม่นำหน้า เอ้ยอันนี้ทออีกต้นหนึ่งเราได้มาถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายที่เนาะต้นแรก
ท้อทั้งหมดมีห้าต้นอ่ะ
ลืมไป แม่แต่ว่าท้อปีนี้หวานมากเลยนะกินกับพอสลูกลงอ่ะ
หวาน ปิดหวานทุกหวานทุกปี
ฮะ
ตั้งแต่ปีแรกก็หวาน
คืออายุมันได้แล้วใช่ไหม
ใช่
สรุปแล้วมันติดตั้งแต่ปีไหน
ท้อนี่เป็นมาสามปีแล้วเนี่ยสามปีสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย
สอง สามปี สี่ปีแต่ผมจำคร่าวๆว่ามันสองปีประมาณสองปีมันก็ติดดอกแต่ว่าไม่ติดลูก
น่าจะสี่ปีแล้วเนี่ย เออ ใช่ไม่ติดลูกแต่ที่ได้กินลูกเนี่ยจะสี่ปีนี้นะ
สี่ปีนี้ก็ถ้าหกปีก็พอดีแล้วแหละ
ปีนี้ ทั้งปีเลย ทั้งปีเลยท้อเนี่ย
เพราะสวนเราตรงนี้ก็ประมาณหกปี
เนี่ยไม่ได้มารีบกินทับทิมช่วงนี้มันหนาจัด
อันนี้อันนี้แม่ลงฝรั่งอะไรมั่งเนี่ย ตรงเนี้ย
เพชรน้ำหนึ่ง เฟิร์นหงมี่
ก็ก็แยก
แตงโมไข่มุกแดง
แยกแถวไหมเนี่ยหรือว่ารวมกันอีกแล้ว
ไม่ได้แยกรวมเพราะมันไม่มีได้อย่างละแถวอีช่วงนี้กิมจูมากิมจูสิบหก
ไม่ไม่แยกโซนหรือว่า
ไหนต่างตั้งกันนี่มานี่รู้สึกจะเป็นกิมจูกิมจูสิบหกต้นมั้งตรงเนี้ย
คือกิมจูติดกันเลย
ใช่กิมจูติดถ้าไส้แดงแล้วไม่ติด
ไฟแดงไม่ติด
ไม่ติด
แล้วแต่ตอนติดไม่ติด
ใช่
หรือมีอะไรก็ใส่เข้าไป
แล้วแต่ต้นไหนจะมีไม่มี
สรุปกี่ต้นนะ
อะไร
ฝรั่งอ่ะ
โหฝรั่งทั้ง แถวนึงไม่กี่ต้นเนี่ยแถวแต่ฝรั่งลงใหม่นี่มันตกห้าสิบต้นละมั้ง
ฝนตกอีกแล้วไปไปไปเร็วๆฝนตกอีกแล้วนี่รองเท้าใครนะ
เท้าไอ้ยุงทิ้ง ฝรั่งที่ทั้งใหม่ทั้งเก่าตกร้อยต้นแล้ว
นะนี่ชมพู่สตรอเบอรี่แม่บอกเป็นอะไรนะ
ไม่รู้มันห่อแล้วมันไม่แดง
อุ้ยเนี่ยมันมัน นี่ใครเด็ดมันติดหนอนหรือว่าอะไรเนี่ย
แม่กำลังปล่อย แม่ก็เลยปล่อยเลยหวานก็ไม่หวานจืดมาก
แล้ว เหรอ
อืม
บำรุงแสดงว่าเราบำรุงไม่ถึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไร ปุ๋ยเพิ่งมาใส่เมื่อตอน
อุ้ย ร่วงหมดแล้ว
ปุ๋ยเพิ่งมาใส่เมื่อติดลูกนี่เอง
ธรรมชาติธรรมชาติเหรอ
อืมใช้แต่ฮอร์โมนฉีด
นี่ครับปกติมันต้องแดงแบบนี้เพื่อนแล้วก็ลูก
รอบแรกแดงสวยจังเลยรอบแรกอะมารอบ
รอบแรกลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ลูกเบลอเลย สามสามลูกเลยเต็มถุงเลยในห่อรุ่นแรกอะ
เหรอ
มารุ่นหลังนี้มันดกจัดไม่ติด แล้วก็ลูกไม่สวย
จะจืดด้วยเนาะห
จืด
ู แม่ดูร่วงเต็มเลยไข่ตึก
ใช่กลับบ้านแล้วมาสอยไปให้หมดเลยหนู ยูโรบอกไม่เคยกินมะม่วงสุกที่ไหนอร่อยอย่างนี้สักสักที
นั่นเนี่ย
อร่อยมาก
อยู่เป็นนะยูโรเนี่ย
เออ สอยเก็บไปหมดพอขายได้จะได้ขายอืม
ขายตึกกันนะ
ปีนี้ไม่ดก
งาม
ใครวะ
แม่ว่าขายแม่ว่าไอ้มะม่วงเบาใต้นี่ สุกอร่อยไหมเหมือนอะไร
ไหนเนี่ยแม่ว่าไม่แม่ว่าไม่อร่อย
ใช่ เหรอ
มันออกเปรี้ยว
พอจ้ะพอว่าอร่อยไหม เหรอ
พอเก็บตามฤดูสิน่ะ
หูดูร่วงมาแบบนี้
โอ้ยพี่กายนี่ร่วงยิ่งกว่านี้
เหรอ
นองดินเลยต้นอ่อนมันนู่นน่ะ
เก็บไม่ทันเพื่อนๆเก็บไม่ทัน
ไม่เก็บไม่ทันไม่เก็บไม่ทันแล้วเราเรา
เนี่ยลองไหม
มันขายไม่ได้เราก็เลยไม่เก็บ ม่วงเขตบ้านเรามันเยอะเก็บตามฤดูมาสิหนูน่ะ
อันนี้ฝรั่งอะไรเนี่ยแม่เนี่ย
นั่นที่เพชรน้ำหนึ่ง
ตรง นี้เพชรน้ำหนึ่งแล้วต้นที่ว่าดกๆเนี่ย
เป็น นั่นฝรั่งขี้นก
อันนี้ขี้นกเหรอ
อืมไส้ขาว
อ๋อถึงว่าทำไมถึงดกอ๋อที่ว่าไว้ทำตออะไรน่ะเหรอ
ว่าจะโค่น ว่าจะโค่นทิ้งยังไม่ได้โค่นเลยนึกเสียดายมัน
ไม่จะโค่นทำไมล่ะแม่ก็เสียบยอดไปเลย
อืม เสียบแล้วแม่ลองมาเสียบแล้วมันไม่ติด
แม่ต้องเอากิ่งเก่ามันออกมาใช่เหรอ
แม่ตัดกิ่งตามเนี้ยออกกันแล้วแม่ก็มาเสียบมันไม่ติด
ไม่ถ้าเสียบยอดนะแม่ต้องตัดตอเลยเหมือนหม่อนแม่ช่ออะไรที่แม่ทำอ่ะ
มันโตแล้วอะสิ
โตแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน เขาก็เสียบยอดกันอย่างนี้แหละ
โอ้โห
เนี่ยมีอยู่เนี่ยมันเอาไว้สามกิ่งนะเอาไว้สามมันแยกคนละทางพอดีเลยแม่
นี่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 กล้วยกล้วยสุกแล้วเนี่ย
เอออันนี้กล้วย
เออ
นี่กล้วยอีกอันนึง
เนี่ยกำลังออกช่อเลยเนี่ย ลำไยปิงปองเดี๋ยวมาตัดไปมาแบกไป
ไหน
นี่นะปีที่แล้วนี่ติดลูกหวานจิ๊บ
ที่ผมซื้อมานะ
เออ
อันนี้ปลูกยังไม่ถึงสองปีเลยไม่ใช่เหรอ
เออเมื่อมึงซื้อมาเป็นนั่นก็ปีแรกเลย
เหรอ
เออ
แสดงว่าลำไยมันติดมันติดไอ้นี่
ใช่เป็นพ่อตัดเข้าตอนกิ่งแก่มา
อ๋อ
โอ้ยกล้วยเคยนี้สุกแล้วเนี่ยไม่จะโคนทับลำไยซะแล้ว มันเอ็นเนี่ยใช่เนี่ยมาทำคอกใหม่เนี่ย
อ๋อ
ลู่ล่ามันจะต้องยันขึ้น
อ่ะอันนี้ก็คลิปนี้หลังจากพามาเก็บนู่นนี่นั่นก็อยู่ประมาณนี้
เนี่ยนะต้นในนั่นมึงให้เห็นไหมนะ
แบล็คเบอร์รี่
เออทำให้ค้างยังไงมันก็ไม่ยอมติดลูก
ทำค้างยังไงก็ไม่ติดโรค
เออดอกก็ไม่ออกมีดอกออกทีเดียว
อะไรนะ เอเค สี่สิบห้าหรืออะไรนี่แหละเอาแต่ออกดอกแล้วเหรอ
ไม่รู้ ออกดอกแต่ไม่มีลูก ดอกมันสีขาวใช่ไหม
ใช่
เป็นพวงๆช่อๆ
ลุ้นอีกปีหนึ่งแต่ว่ามันแสดงว่ามันต้องต้องตัด
แต่ไม่มีลูก อ
โอเคยังไงก็เดี๋ยวนี้ผมกับแม่ผมแม่ คนทำสวนอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย
<laughs> เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พาเก็บลำไยคริสตัล
บ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
<laughs> โอเคโอเคไม่ชินกล้องปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งผม <laughs> ฮะ peanut butter peanut butter ก็
ไม่ได้เรื่องปลูกลกที่พี่ซัดพี่นัท
อ่ะปลูกลกที่อีกแล้ว
ลกที่
จริงๆมันมีต้นเดียวก็ปลูกเหลือเทือปลูกไว้กินอ่ะนะ
เออนี่ก็มาปลูกขยายแมนทั่วหมดไปทั่วหมดเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่นะหงปอซื้อที่มึงเอามาชุดหลังเนี่ย
เนี่ยเราลงเนี่ยของโมซื้อเหรอทั้งหมดเลย
ของมึงนี่แหละอีนี่ไม่มีมีหงปอซื้อสองต้นนั่นน่ะ
เหรอผมมากี่ต้นหกต้นใช่เหรอ
นี่เนี่ยมึงเอามาแค่เนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้น
ไม่มี กี่ต้นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น
อืม อันนี้ก็เป็นต้นที่รู้สึกผมเลี้ยงไว้ที่
ที่บ้านมัน
บ้านนู่นแล้วอยู่ที่ที่อยู่ชลบุรีครับ
ก็แม่ตอนตรงนั้นได้ไว้สองต้นตรงนี้สองต้นไปตรงนู้นกี่ต้นไม่รู้
เหรอ
ของปอซื้อได้ไม่ถึงสิบต้นละมั้ง
อ่าแต่ดูดูแล้วส่วนนี้จะ
แต่ลูกสู้สู้แตงโมเพชรน้ำหนึ่งไม่ได้
ฮะ
สู้แตงโมเพชรน้ำหนึ่งไม่ได้
นั่น <laughs> นะที่บ้านเราคนมีแต่คนชอบเพชรน้ำหนึ่งเนาะ
ความดกอะ โอ้โห ใช่เพชรน้ำหนึ่งรสมันจัดจ้าน
รสจัดจ้านมันมันกินอร่อยทุกช่วงเพื่อนๆถ้าจะบอกก็คือตั้งแต่ไม่ต้องแก่จัดเหมือนหงเปาซือแต่ว่าปลูกง่ายด้วย
ใช่ เออ ของป่าซื้อนี่ถ้าไม่ถูกดินไม่ถูกโฉลกดินโฉลกปุ๋ยจ้างก็ไม่อร่อย
นะ
ไม่อร่อย
อ่ะอ่ะโอเคไปแล้วเดี๋ยวจะจะมันแล้วแต่คนคิดแล้วกันนะเพื่อนๆอันนี้คือสำหรับ เป็นความคิดที่ส่วนผมแล้วกันเพราะว่าคนแถวบ้านผมจะบอกว่า เขาเขาชอบเป็นน้ำหนึ่งมากกว่า เป็นหนึ่งกับแตงโมใช่ไหมบ้านเราอ่ะ
ไม่ว่า ฮะ
เป็นหนึ่งกับแตงโมเออคือเขาถูกปากกันมากกว่า
แตงโมกับเพชรน้ำหนึ่ง หงไอ้นั่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อะไร
เฟิร์นเฟิร์นก็รสไม่จัด
เฟิร์นนะนะเฟิร์น
อืม แต่เพชรน้ำไอ้ใต้ไข่มุกแดงรสชาติเขายังได้ดีกว่า
เหรอมันอาจจะยังไม่ได้อายุมันหรือเปล่า
ไม่รู้กับมันมารุ่นเดียวกันนั่นน่ะ
ต้นอ่ะ
ที่มึงเอามา
อ่าแต่ถ้าถามว่าปลูกมารุ่นเดียวกันตอนนั้นแต่ว่า
เออ
ถ้ากินเลยตั้งแต่เริ่มปลูกกระสู้ที่เราพูดไม่ได้
อืม ดูนั่นไม่ได้
อ๋ออันนี้เป็นความคิดส่วนตัวใช้วิจารณญาณนะเพื่อนๆ
แม่ว่าจะกล้วยไอ้มะพร้าวน้ำหอมมาปลูกตรงนี้สักสองต้นทั้งหมดมีห้าต้นปลูกแทนตรงมึงตรงนั้นตะของขยะนั่นต้นหนึ่ง
เนาะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวปลูกไม่ได้กินทักทีแมงลงหมดเลย
ให้ ไอ้นั่นอะปลูกสับไว้มันมีห้าต้นน้ำหอมอะ
เหรอ
อืม
ดีดีดีผมชอบกินมะพร้าวน้ำหอมด้วย
เดี๋ยวมาปลูกตรงนี้สักสองต้น
โอเค
ก็เนี่ยต้นนี้มันกินแต่มันกัดยอดมันหายไปแล้วเนี่ย ที่มึงก็มารุ่นแรกกับรุ่นนั้น
ต้องเอามาโรยหรือเปล่า
รุ่นนั้นที่มันตายอะต้นโน้นน่ะ โอ้รุ่นน่ะ
อันนั้นมะพร้าวแกง
มะพร้าวแกงนี่มึงเอามาไม่ใช่หรือ
โบราณ ใช่มะพร้าวแกง
ต้นนี้รอดต้น
แล้วสรุป ไอ้ตะบองเพชรนี่มันติดลูกอีกไหมจากมันติดตอนนั้นอะ
หืม
เขาบอกว่าถ้ามันหักมันจะต้องเริ่มใหม่มันจะไม่ค่อยติดลูก
ถึงหักมันก็ติดหนูติดรุ่นนั้นนะมันก็ติดมีได้สองลูก
ต้องรอรอบใช่ไหมแล้วรสชาติเป็นไงสรุป
ก็ไปมาใหม่เปรี้ยวมีแต่เม็ด
นี่แต่เม็ดเม็ดมันเยอะ
เม็ดเยอะเปรี้ยวเออ
เปรี้ยวเยอะด้วยสีอะไรสรุปได้สีอะไร
สีชมพูอ่อนๆ
สีชมพูอ่อนๆ
สีเลือๆนั่นนะคะอืมสีชมพูเลือๆ
เป็นสีชมพูเหรอ อ่า ใบมันกินได้นะเนี่ยแม่
เขาก็เอาไปกินกันเขาซื้อไปคน
กินสดกับส้มตำ
คนที่คนที่เขาซื้อไปเขาก็ซื้อไปกินใบมัน
อืมเอาก็ขายไปเหรอ
ขายไปต้นละห้าสิบบาท
อ๋อ
ไปสามสี่ต้นแล้วมั้ง
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเคคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆที่มาถาม นะฮะ เดี๋ยวไม่ขอไม้คืนหน่อย
อ่า
โอ้ยมันถ่ายต่อไม่ได้แล้วแบตหมดโอเคโอเคไปละบ๊ายบาย